พูดถึงนายทักษิณนะครับวันนี้พร้อมกับลูกสาวนายกแพทองธารขนสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปสัมมนากันที่หัวหินพร้อมกับอดีตนายกเศรษฐาด้วยครับ พรรคเพื่อไทยนัดรวมตัวสมาชิกพรรคที่สถานีรถไฟหัวลำโพงขึ้นรถไฟขบวนพิเศษ Royal Blossom ไปสัมมนาที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคมมีรัฐมนตรีสสสมาชิกพรรคเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพร้อมกับสามีลูกๆพี่ชายพี่สาวหลานๆร่วมเดินทางกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีร่วมขบวนรถไฟดังกล่าวเช่นกัน ส่วนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มาขึ้นขบวนรถที่สถานีบางบำรุครับเพื่อร่วมเป็นวิทยากร โดยอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสามคนได้เดินไปทักทายสมาชิกพรรคเพื่อไทยเดินไปตามตู้รถต่างๆก็ทำให้บรรดาสสต่างดีใจ ทั้งนี้ประเด็นที่นายทักษิณได้บรรยายให้สสฟังระหว่างการสัมมนาคือที่มาที่ไปของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านั้นนายทักษิณบอกกับนักข่าวว่าล้านเปอร์เซ็นต์เกาะกูดเป็นของไทยพร้อมโต้ fake news ที่กุข่าวว่าไม่ใช่ของไทยบอกว่าเป็น เอ ไอ ปล่อยข่าวมั่วลั่นว่าใครจะบ้ายกให้ โดยได้ติวให้สสเพื่อไทยทราบเพื่อให้ไปแจ้งกับประชาชนให้ชาวบ้านเข้าใจที่มาที่ไปของ เอ็ม โอ ยู นี้ ส่วนกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุลออกมาเรียกร้องให้เปิดเวทีสาธารณะรับฟังความคิดเห็นนายทักษิณบอกว่าเป็นข้อแนะนำข้อหนึ่งซึ่งต้องปรึกษาว่านายกคิดยังไงแต่ก็ต้องเปิดรับฟังทุกฝ่ายนี่คือประชาธิปไตยรับฟังแล้วก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ถ้าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยก็ต้องเอาส่วนใหญ่ครับ